Deep down, I fight for you. Oh, I regret for
สวัสดีค่ะ ปังเวอร์ค่ะ เผยลุคล่าสุดของอแมนด้า สวยแซ่บฟาดตาแตกพร้อมคว้ามงมิสยูนิเวิร์สแล้วค่ะ
All the dust, memories and frame a past we
ตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย อแมนด้า ออบดัม เดินทางถึงฟลอริดา สหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เก็บตัวกับกองประกวดก้าวขึ้นสู่เวทีระดับจักรวาลมิสยูนิเวิร์สครั้งที่ 69 แต่ก่อนจะเข้ารายงานตัวกับกองประกวดสำหรับล่าสุดค่ะ เรียกได้ว่าอแมนด้าสวยฟาดอินเตอร์สุดๆ เพราะอแมนด้ามาในลุคสุดคูลขณะเดินเล่นชมเมืองไมอามี่ ส่วนตัวเราชอบลุคนี้มากค่ะ เพราะดูแตกต่างและโดดเด่นจากลุคนางงามทั่วไปมาก ให้อารมณ์เซเลบฮอลลีวูด เรียกได้ว่ากองทำการบ้านมาอย่างดี เชื่อเลยว่าจะเป็นอีกหนึ่งลุคที่ทุกๆคนต้องลุกขึ้นมาแต่งตามอย่างแน่นอนค่ะ ขอบอกเลยว่าให้ 10 คะแนนเต็มไปเลยค่ะ
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when.